สุภวิชคล้ายสำเภาครับคุณสุภวิชครับ อยู่ไหมฮะชูมือให้หน่อยนะครับถ้าอยู่ ถ้าไม่อยู่ขออนุญาตจับอีกหนึ่งรอบครับ ขออีกหนึ่งผู้โชคดีของเรานะครับมาทอยลูกเต๋าอันนี้นะฮะ
อันนี้ออกแล้ว กลาง
มาเลยครับ คุณจันทนาชื่นสมทรงครับคุณจันทนา คุณจันทนาฮะไม่อยู่แล้วครับ
นู่น
อยู่ครับโอเคครับเห็นแล้วครับเชิญด้านหน้าเลยครับ เอาละครับ เชิญครับคุณจันทนาครับทอยลูกเต๋าหันหน้าด้านนู้นเลยครับ หันหน้าด้านนู้นเลยครับ สูงสูงไหมฮะ เฮ้ยโอ้ยหกจริงด้วย
โอ้ ยยัง
But it 12จริงๆนะ
นอปปี้นอปปี้
6 คูณ 2ครับกลายเป็น
พอแล้ว
12 ชิ้นนะฮะรอบนี้ โอ้โห ทีละคนนะฮะทีละคนดึงทีละคนนะครับ เริ่มได้เลยครับอันเดิมมีอยู่8นะครับอันเดิมมีอยู่8นะโอเค
เอาคนแรกเลยใช่ไหม
โอเคเรียงไว้8อันอันนี้นะฮะ
ใครจะทำได้ ไม่ใช่ผมแน่นอน อันไหนดี อีก10อีก10
นี่โอ้ ฟัง เดี๋ยวก่อน สถาปนิกแบบใด เราดึงผ้าให้ตึงทำไมฮะ เรามีการดึงผ้าให้ตึงฝั่งนี้
เราก็ทำ
มันช่วยใช่ไหม
ขอศึกษางานหน่อยได้ไหม
ฝั่งนี้ได้มา3แล้วครับเหลืออีก9เท่านั้นเอง3แล้วฮะเหลืออีก9ครับ
ไปถึงไหนแล้วฮะที่ผม อย่าชนโต๊ะ
ด้านฝั่งนี้ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย เอามาที่มัน3มาให้
ฝั่งนี้ได้4แล้วครับฝั่งนู้นได้เท่าไหร่แล้วครับ ทีมสีเขียวครับได้เท่าไหร่แล้วฮะ
2 4 6 8 10แล้วครับ
10 รวมอันเก่าด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ผมก็นึกว่า เร็วซะแล้ว
ผมเอง
เอาแล้วล่ะ
อีก7 อันเหรอ ใครมันจะไปทำได้ทำไงอ่ะ
ไอ้นี่ได้
นี่นะนี่นะ
นี่
ฝั่งนี้ได้5อันแล้วครับขาดอีก7อันเท่านั้นครับ อีก7อัน
ดึงไหนดึง
6แล้วขาดอีก6เดี๋ยวขอไปดูฝั่งนู้นหน่อย
ไอ้นั่น
อุ้ย10แล้ว แล้วก่อนนะ8ตอนแรกมีอยู่8แล้วก็บวกอีก12เป็น20นะฮะทั้งหมดนะอันนี้มี14และขาดอีก6นะฮะ
อุ้ย
แป๊บนึงแล้วเทคนิคดึงผ้าเมื่อกี้ไม่เอาแล้วเหรอ ไม่ช่วยอะไรเลยเนาะ
ผมไม่ไหวจริงๆอ่ะ
เฮ้ยครบแล้วเหรอฝั่งนี้
มันเสียวมาก
โอเค
เฮ้ยอย่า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 
ฝั่งนี้7อันแล้วขาดอีก5เท่านั้นครับนี่แหละ
อีก5เลยเหรอฮะ
อีก5อันครับ
พี่วสุคุณจับแต่ไม้นะคุณไม่จับไม้นะครับพี่วสุครับ
เนี่ย
ผมทำได้ฮะดูก่อนแล้ว
คุณไทยไม่จับไม้ครับจับแต่ไม้เหมือนกันครับผม
ไทยชยานนท์คุณอยู่ทีมนี้ไม่ใช่เหรอกลับมาก่อน
ตอนนี้ทุกคนบนเวทีเริ่มเดินเบาลงเบาลงนะฮะ เอาฝั่งนู้นล้มไปแล้ว
เพราะฉะนั้นต้องเช็คก่อนว่าเขาดึงได้กี่อัน
เราดึงได้เยอะกว่า
14 15 16 17 18 19 20
เฮ้ยเลยได้แล้วเอ้ายินดีด้วยทีมสีเขียวเป็นผู้ชนะครับ
ผม15อันนะเขากี่อันผม15อัน
เขากี่อันนะ
17 17
ไม่เป็นไรกี่อันมันไม่ได้สำคัญแต่ว่าตอนนี้ทำล้มไปแล้วเรียบร้อย
เพราะฉะนั้นเราได้ทีมที่แพ้นะครับ
อ้าวโอ้โหแพ้อีกแล้ว
เอาอีก
17
ไม่ผมไม่เสร็จแล้วสีเนี่ยผมทำให้ครบเท่าคุณ
เอางี้คุณทำให้ได้17ก่อน
ตอนนี้ผม16แล้ว
16แล้วขาดอีกหนึ่งฮะ
2 4 6 8 10 12 14 16 17
17ยัง
17แล้ว
จริงไหมเนี่ย
เนี่ย
18 18แน่จริง
ผมเอาไป20ให้
21
21
เอา 18 ก็ได้
ใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็น
2 4 6 8 2 13 14 15 16 17 18 19 20 20
21 21 21
2 4 6 8
ไม่พอจริง
22 22
และ2 4 6 8 10 12 14
อันนี้ได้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 
21 แล้ว
22
22 คน
2
23
นิ่งๆมันจะลงมันจะลงแล้วมันจะลงแล้ว
เดี๋ยวเอาแค่20เอาแค่20
23แล้วครับผมตึง
23 แล้วนะโชว์ศักยภาพเข้าไปครับสถาปนิก
นิ่งนิ่ง
เฮ้ย
นิ่งนิ่งนิ่ง
24 24 24
เฮ้ย
พาไม่ได้นะ
เฮ้ยหมันเขี้ยว
อันนี้
หมันเขี้ยวเหลือเกิน
ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้
เอ้ย
ไอ พี่วสู้
ก่อนเพื่อน โอเคครับอ่ะ แบ่งมาทางนี้สัก3ท่านเลยครับทีมแพ้ครับ
โอเคครับผมชนะครับพี่
อ๋อทีมชนะ ขอโทษ ขอโทษยกโทษให้ข้าด้วยทีมชนะ3ท่านมาทางนี้หน่อย
โอเคครับ
จะได้มาร่วมเชียร์กันจะได้มาร่วมเชียร์กัน
ทีมชนะมาอยู่ใกล้ๆทีมแพ้นะครับ
มึนซะแล้วนะเอาตรงกลางเราได้ทีมแพ้ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีมชนะถ้าอยากจะมีส่วนร่วมนะฮะในบทลงโทษก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าจะยืนดูเฉยๆแล้วก็ทำหน้าสะใจก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะอันนี้แล้วแต่เลยว่าชอบแบบไหนนะครับอ่ะกิจกรรมของเราคือ Speed Up Challenge นะเป็นกิจกรรมที่เราจะให้ผู้แพ้รับบทลงโทษโดยการต้องเต้นเพลง Watch Your Step นะครับและขอเพลงขึ้นมาสักนิดนึงฮะให้ได้ซ้อมกันเบาๆก่อนครับว่าทำนองเพลงเป็นประมาณไหนครับ
ระวังจะตกหลุมรัก I want you
เป็นเพลงนี้เมื่อสักครู่นี้ตอน O Random Dance เราก็ได้เปิดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าแน่นอนฮะเต้นธรรมดาเนี่ยมันจะไปเป็นบทลงโทษได้ยังไงเนาะเพลงของเรานะครับจะค่อยๆเร็วขึ้นนะฮะจาก speed ปกตินะครับเป็น 0.5 นะครับไปจนถึง 1.0 ไปจนถึงสูงสุดที่ 2.0 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วทีมที่แพ้ต้องเต้นให้ทันตาม speed ของเพลงด้วยนะฮะ
จะเต้นชนกันไหม ไม่ชวนหรอก โอเค
พร้อมไหมฮะ
ได้
ครับผมให้ 3เลยครับผมให้คูณ3เลยครับ
ต้อง นี่ โอ้ทีมงานของเราอย่าไปยอมนะครับเอาชนะให้ได้นะครับอ้าวมาครับเพลงถ้าพร้อมแล้ว3
แพ้จัง เอ้า
2 1เริ่มบทลงโทษเลยฮะ
ถ้าผมว่านะ
อันนี้ยังช้าอยู่ยังช้าอยู่
อาซาวี ขุนพลชุติวัฒน์กิมจินวุก อามาหอม อาทากิจ เอชาวัฒน์
จีลากรนะจัง R T R P วาสุ B U S บาซิสอ้าว
อ้าวบัสเดเวล
B U S บาซิส
B U แล้วก็บัสเดเวล อ้าว
อย่าประมาทนะครับระวังจะตกหลุมรัก I want you Watch your step, watch your step, hey watch your step.
วีมาจิ บนชุติวัฒน์
เจอ จริง
ใจอะ
ภูธัชชัย
เราเร็วได้กว่านี้ไหมฮะ
จังที่
พีมวสุแล้วก็บัส
ขอเร็วกว่านี้คูณ10คูณ10 B U S
บัส บัสเดเวล
สเตปสู้เขาครับอย่ายอมแพ้ฮะ
พอส
มากิ
โอ้โห เร็วมาก
เอ้ยเอ้ย
บาลิเวล
ไม่รู้เรื่องแล้วได้อยู่
12 ท่านเลยนะครับที่เราจะแจกกันนะครับเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยครับ นี่ผู้โชคดีของเรามีรายชื่ออยู่นี่แล้วเรียบร้อยนะครับ ให้อ่านเลยครับ อ่านเลยก็ได้
อ๋อ โอเคครับ อ่า
โอเคครับโอเคครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจับให้ครบทั้ง12ท่านก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอ่านนะครับ แม่ ผิดด้านฮะ โอเค ภาพ moment น่ารักน่ารักนะโปสเตอร์พร้อมกับลายเซ็นนะครับผมที่จะได้รับไปนะครับ ไปไหน ม้วนมาด้วย โอเค ขอบคุณมากครับผมอยู่ด้านนี้ต่อเลยแล้วกัน เอาละฮะสามารถที่จะรับของรางวัลได้ที่บริเวณจุดลงทะเบียนหลังจบงานอีกทีนะครับแล้วก็อย่างที่ท่านแจ้งไว้แต่แรกนะครับเตรียมบัตรประชาชนไปด้วยนะครับอ่ะผู้โชคดีของเราคนแรกครับ คุณรสิตาพรพิธันโชตินะครับ โอเคฮะอยู่ในงานไหมครับไม่เป็นไรนะครับถ้าอยู่ติดต่อที่จุดลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยว ไล่อ่านให้ต่อฮะ คุณสุชัญญาแซ่หยีครับคุณสุชัญญาแซ่หยีนะครับ และท่านต่อมานะครับคุณวิศวพรเนียมแสงครับคุณวิศวพรเนียมแสงนะครับ คุณคายิงโฮนะครับ ถูกไหมโอ้คุณคายิงโฮถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับคุณกัญญลักษณ์ตรีกิติคุณนะครับคุณกัญญลักษณ์ครับและผู้โชคดีท่านต่อไปของเรานะครับคุณศศินิภาวิสิตศักวาสินนะครับ และอีกหนึ่งท่านของเรานะครับนางสาวกนกวรรณหาวิถีนะครับนางสาวกนกวรรณหาวิถีครับท่านต่อไปของเราครับผู้โชคดีคุณชุติการสุขสุดประเสริฐครับคุณชุติการสุขสุดประเสริฐนะครับ คุณเจนติราจันแก้วนะครับคุณเจนติราจันแก้วมาฮะ และคุณปานิตาปานิธานธรรมนะครับคุณปานิตาปานิธานธรรมและท่านสุดท้ายนะครับผู้โชคดีของเราคือคุณกุลวรรณมุกวัฒน์นะครับคุณกุลวรรณมุกวัฒน์นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะติดต่อรับของรางวัลที่จุดลงทะเบียนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนำบัตรประชาชนไปด้วยนะครับทุกท่านครับเอาละครับถึงตรงนี้แล้วนะครับแน่นอนว่าเรามาเก็บภาพ moment ดีๆตรงนี้ไว้ร่วมกันสักหน่อยดีกว่านะครับเรามาถ่ายรูปร่วมกันนะครับเดี๋ยวรูปแรกเอาเป็นเซลฟี่ก่อนถ่ายกับทุกท่านที่อยู่ด้านหลังนะครับโอเคไหมฮะโอเคไหมฮะมีใครอยากจะ ใส่หมวกใส่อะไรได้ไหมฮะ โอเคช็อตแรกนะฮะโชว์หน่อยนะว่าสีของเพื่อนที่ได้นะครับเป็น Amber Red หรือว่า Olive Green นะครับ หันออกโชว์กล้องได้เลยนะครับทั้งสองหนุ่มของเรานะฮะโอเคครับ โอเคได้ center แล้วเรียบร้อยครับ ด้านนี้ได้ไหม หล่อมากครับ หล่อมากจริงฮะ ช็อตนี้โอเคแล้วนะครับเอาวิดีโอก่อนสักหนึ่งรอบนะฮะ ช็อตต่อไปนะครับถ้าขออีกสักหนึ่งภาพฮะเอาฟรีสไตล์เลยครับอยากจะ pose แบบไหนใครอยากจะอยู่ข้างหน้าข้างหลัง ขอเป็นสองแถวเลยครับมีด้านหน้าด้วยก็ได้ฮะจะได้เปลี่ยน mood กันสักนิดหนึ่งครับ โอเค โอเค เท่สุดๆ ทางขวาบอกว่าหล่อมาก อีกหนึ่งช็อตของเรานะครับ มองกล้องหลังให้หน่อยฮะทั้งหมดครับสุดนู่นเลยครับชูมืออยู่ฮะ โอ้โหมาไกลมากนะครับ อย่าลืมนะครับแฮชแท็กของเรานะครับเพื่อเป็นพิเศษสำหรับวงบัสโดยเฉพาะนะครับผม Oppo Reno 12 FX BUS นะฮะทุกคนครับ ถือกล้องถ่ายภาพขึ้นมาแล้วโพสต์ลงไปในโซเชียลฝากรวมไปด้วยนะครับ แท็ก Oppo Thailand มาอวดพวกเราหน่อยนะฮะ โอเคครับ และอีกหนึ่งช็อตสุดท้ายครับขออีกหนึ่งช็อตสุดท้ายนะครับแต่ทีมงาน ให้ทุกท่านได้มีท่า pose อยากจะ pose ท่าไหนมือจะได้ว่างแล้วจะได้เต็มที่ได้เลย ทางนี้บอกเท่มากครับโอเค <laughs> ครบแล้วนะครับ ให้แฟนๆได้เก็บภาพให้แฟนๆได้เก็บภาพกันอีกสักนิด ได้ไหมฮะ โอเคครับทุกท่านครับ สนุกสนานกันอย่างเต็มที่นะครับวันนี้มีทั้งบทเพลงเพราะๆมาฝากกันนะครับกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกกันนะฮะบนเวทีนะครับแล้วก็มีเกมให้เล่นกันไปด้วยนะครับหวังว่าท่านจะ happy นะและอิ่มใจกับวง BUS นะครับอ้าววันนี้ขอบคุณวง BUS มากนะครับมาร่วมสนุกกับเราในงาน Reno 12 F 5G Oppo AI Game Battle นะครับขอเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดดังให้กับวง BUS อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ โอ้ขอบคุณมากๆจริงครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับเพลงใหม่นะฮะรวมไปถึงทั้งรายการของเขาด้วยนะครับอย่างเพลงเฟี้ยวนะครับที่ได้บอกกันไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับ โอ้ โอ้